สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เจอกับเหินฟ้าอินดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คนที่บ้านอยากจะกินยำปูม้านะคะ วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ คนที่บ้านบอกว่ายำปูม้าให้กินหน่อยนะคะ เอ่อเนี่ยค่ะ ได้ปูม้ามาเนี่ยค่ะ แล้วก็มีหมึกด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ปูม้าตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ตัวแน่นๆเลยค่ะ นะคะเพิ่งขึ้นเรือมาใหม่ๆเลยเนี่ยค่ะนะคะ คนที่บ้านบอกยำปูม้าให้กินหน่อยนะคะ เลยจะจัดยำปูม้าให้กินซะหน่อยวันนี้ทำกินก็อร่อยทำขายก็ขายดีนะคะเนี่ยค่ะ นะคะ วันนี้จะยำสักสี่ตัวนะคะ เนี่ยค่ะ ได้มาสี่ตัววันนี้ เนี่ยค่ะ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้มาสี่ตัวนะคะ วันนี้ แล้วก็จะยำใส่ผลผลไม้อะค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็มีปลาหมึกด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ก็จะมีปลาหมึกด้วยนี่ ได้ปลาหมึกมายำรวมกันด้วยเอาปลาหมึกมาด้วยเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็จะยำใส่ผลไม้รวมเนี่ยค่ะนะคะ อันนี้อะไรนะมอนเบอรี่นะคะ จะมาจะยำใส่ผลไม้รวมนะคะ แล้วก็แอปเปิลนะคะ วันนี้ผลไม้เยอะเลยเสียดายเอามายำรวมกันดีกว่านะคะ แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ ข้าวโพดนะคะข้าวโพดต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นก็ มาทำเครื่องเลยนะคะอ่า อันนี้ก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ทำ ได้ คั้นน้ำส้มปี๊ดนะคะอันนี้คือจะไม่ใส่มะนาวนะคะ จะใส่เป็นน้ำส้มปี๊ดแทนนะคะ มันอร่อยดีมันจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะคะเนี่ยค่ะนะคะ ก็คือ วันนี้มะนาวไม่ไม่ไม่ใส่น้ำมะนาวนะคะเนี่ยค่ะมะนาวไม่ใส่จะใส่เป็นน้ำส้มปี๊ดแทนเนี่ยค่ะนะคะส้มส้มปี๊ดเป็นอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ลูกอย่างเงี้ยนะคะ ก็ วันนี้ก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างผักล้างอะไรเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็ยำเดี๋ยวใส่เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหอมแขกนะคะ คือจะไม่ใส่มะม่วงอะค่ะนะคะยำปูม้าจะใส่เป็นผลไม้แทนนะคะ ใส่แอปเปิลแล้วก็ใส่มอนเบอรี่นะคะ แล้วก็ใส่เป็นข้าวโพดแทนนะคะ เดี๋ยวมาดูเหินฟ้าอินดี้ทำเลยค่ะ เอาแบบแซ่บๆเลยนะคะเอาแซ่บแบบลืมเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวหั่นหอมแดงก่อนค่ะนะคะ นะคะนี่ค่ะ ตามด้วยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ ค่ะ ค่ะนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เตรียมยำแล้ว นะคะใส่ลงไปในนี้เลยนะคะเนี่ยใส่ลงไปใน ถ้วยเลยค่ะถ้วยที่เราจะยำเลยนะคะ แล้วก็นี่หั่นเป็นมะเขือเทศด้วยค่ะนะคะ นะคะ มะเขือเทศนี่ก็แล้วแต่ชอบค่ะนะคะแล้วจะใส่เยอะใส่น้อยก็ตามใจค่ะ แต่ว่าเหินฟ้าอินดี้นี่ใส่ลูกนึงนะคะใส่ไปลูกนึง อันนี้คือ น้ำยำนี้จะเหินฟ้าอินดี้จะไม่ปั่นนะคะจะ ใช้เป็น พริกพริกป่นแทนค่ะเนี่ยค่ะนะคะคั่วพริกป่นเนี่ยค่ะนะคะ พริกป่นคั่วเองนะคะจะได้หอมอร่อยเนี่ยค่ะนะคะคั่วเสร็จนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ตักเลยค่ะนะคะแล้วแต่ถ้าเรากินเผ็ดเยอะเราก็ใส่เยอะเรากินไม่เผ็ดเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะแต่ว่าเหินฟ้าอินดี้จะใส่รสจัดหน่อยนะคะใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อน อ่ะหนึ่งช้อนเอ่อนิดๆแล้วกันนะคะอ่าช้อนครึ่งอะค่ะ ค่ะนะคะ แล้วก็เหินฟ้าอินดี้ก็ได้ทำน้ำน้ำน้ำยำนะคะเนี่ยค่ะเอากะปิเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะมันอร่อยนะคะถ้าสูตรนี้นะคะถ้าคุณจะไปทำกินทำขายก็ดีนะคะเนี่ยค่ะ นะคะเอ่อเอามาเอ่อต้มใส่กับน้ำตาลนะคะน้ำตาลเอ่อเขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรนะคะน้ำตาล น้ำตาลปี๊บอะค่ะนะคะ แล้วก็ใส่กะปิลงไปนะคะแล้วก็เอ่อใส่น้ำกระเทียมดองลงไปหนึ่งขวดนะคะแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลปี๊บหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็เอาเป็นกะปิสักประมาณสักเอ่อ สามช้อนโต๊ะนะคะเนี่ยสูตรนี้อร่อยมากเลยค่ะนะคะแล้วก็คน ละลายนะคะจนได้เนี่ยค่ะเหนียวขนาดนี้เลยค่ะนะคะอันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะอร่อยแล้วค่ะถ้าอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้ก็จะมาตักลงนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะเลยค่ะอันนี้จะทำให้แบบว่ายำและฉ่ำๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ นะคะเนี่ยอย่างนี้เลยค่ะเนี่ย ตักลงในนี้เลยอ่ะ จะได้ฉ่ำๆนะคะ อ่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะอร่อยแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใส่เป็นอ่าตัดนี่ใส่เลยค่ะอ่า ตัดหมึกนะคะเนี่ยค่ะตัดหมึกลงไปเลยนะคะตัดหมึก ค่ะ นี่ค่ะตัดหมึกลงไปเลยค่ะนี่ หมึกเสร็จแล้วนะคะก็เป็นปูม้าค่ะนะคะ ปูม้านี่เราก็ล้างนะคะล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็มาตัด นะคะ โอ้ไข่เยอะเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ปูม้านี่เอากี่ตัวดี เนี่ยค่ะไข่เยอะเลยเห็นไหมคะตัวใหญ่เลยแน่นๆเลยค่ะ ปูม้านี่ก็แน่นมากเลยค่ะสดมากเลย ตัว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 ใหญ่ๆเลย อืมเห็นไหมคะไข่เต็มเลยเห็นไหมคะเนี่ย สองตัวนี่ก็โอ้โหเต็มแล้วมั้งคะเนี่ยกินไม่หมดแล้วมั้งเนี่ย เอาสองตัวแล้วกันเนาะ ทำให้ผู้ชมดูสองตัวพอนะคะ นะคะแล้วก็ เอ่อเอานี่ค่ะนะคะผลไม้นะคะ ข้าวโพดนะคะหั่นผลข้าวโพดลงเลย นะคะข้าวโพดนี้หั่นใส่นี่ไว้เลยนะคะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดู ค่ะ ยำผลไม้นะคะใส่ผลไม้ด้วยนี่ค่ะ ทำกินก็อร่อยทำขายก็ขายดีนะคะอย่างนี้ ข้าวโพดใส่หมดเลยแล้วกัน ข้าวโพดนี่ฝักใหญ่มากเลย ค่ะ โอเคค่ะแล้วตามด้วยมอนเบอรี่นะจ๊ะอืม ใส่มอนเบอรี่ไปเลย ค่ะ ทำง่ายๆค่ะนี่ ทำกินก็อร่อยทำขายก็ขายดีนะคะอย่างนี้ นะคะตามด้วยแอปเปิลค่ะนะคะใส่ผลไม้สามอย่างนะคะ อันนี้แอปเปิลก็ได้เหินฟ้าอินดี้ก็ได้หั่นไว้แล้วนะคะอ่า สามอย่างแล้วนะคะ อ่าคราวนี้เราก็มา อ่า คนส่วนผสมที่เรายำนะคะอ่า แล้วก็ใส่น้ำส้มปี๊ดหน่อยนะคะถ้าเราเอาเปรี้ยวน้ำส้มปี๊ดนะคะอ่า สองช้อนโต๊ะอ่ะ น้ำปลาไม่ต้องปรุงอะไรเยอะแยะค่ะเพราะว่ามันอร่อยแล้ว ปลาร้านะคะ โอเคนะคะตามด้วย ขึ้นช่ายนะคะขึ้นช่ายเนี่ยค่ะเหินฟ้าอินดี้ก็ได้ล้างและหั่นละอ่าโอเคเรียบร้อยค่ะยำปูม้านะคะผลไม้รวมนะคะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะน่ากินไหมคะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ ฉ่ำๆเลยค่ะ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะท่านผู้ชม สุดยอดเลยค่ะสุดยอดเลยอร่อยจริงๆค่ะ ให้เพื่อนผู้ชมดูนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ น่ากินไหมคะนี่ เนี่ยเนี่ยให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยค่ะ นี่น่ากินไหมคะ ตัวใหญ่ๆเลยปูม้านะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเหินฟ้าอินดี้จะตักเลยนะคะตักใส่จาน ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะนี่ สุดยอดเลยจ้ะ เห็นไหมคะไข่เยอะๆเลยเนี่ย ให้ท่านผู้ชมดู ไข่เยอะๆเลยเนี่ย อืม อืม ไข่เยอะๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ หมึกนี่ นี่ สุดยอดเลยนี่ น่ากินมากเลยค่ะอร่อยมากเลย อืม ทำกินก็อร่อยทำขายก็ยิ่งขายดีนะคะ อย่างนี้ ทำค่ะ นี่ สุดยอดในย่านนี้เลยค่ะ สุดยอดสุดยอด ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำปูม้า แล้วก็ปลาหมึกนะคะ กับผลไม้รวมสามอย่างค่ะ นี่เลย น่ากินไหมคะท่านผู้ชมนี่ นะคะ ให้ท่านผู้ชมดูเห็นไหมคะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ นะคะ น่ากินไหมคะ นี่ปูม้าตัวโตๆเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ยำปูม้า ตัวโตๆเลย นี่ หมึกตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ มีแต่ไข่เต็มเลยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ นี่ ให้ท่านผู้ชมดู เนี่ยไข่เต็มเลยเห็นไหมคะเนี่ย นี่ นะคะ ไข่เต็มเลย ตัวใหญ่ๆเลย นี่ ตัวใหญ่ๆเลย ค่ะ เรียบร้อยค่ะ น่ากินไหมคะ นี่ เดี๋ยวมากินด้วยกันกับเหินฟ้าอินดี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ยำผลไม้ใส่ปลาหมึก แล้วก็ปูม้าค่ะ ก็เหินฟ้าอินดี้ก็คงจะต้องขอตัวทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้เดี๋ยวเอาผลยำผลไม้รวมปูม้ากับปลาหมึกไปให้ให้คนที่บ้านกินก่อนค่ะนะคะ เพราะว่าเขาอยากกินมานานแล้วค่ะนะคะทวันนี้ทำให้เขากินนะคะนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนทุกคนก็ช่วยกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ ที่ทุกคนติดตามขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอตัวไปทานฝีมือตัวเองก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ